วันนะครับแชมป์ฟุตซอลของเอเชียนะครับแข่งรอบชิงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากับทีมชลบุรีบลูเวฟนะครับวันนี้ขอต้อนรับทั้งทีมนะครับสวัสดีครับขอแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไล่เรียงไปนะครับคุณสุภวุฒิเถื่อนกลางกฤษดาวงแก้วนะครับณัฐวุฒิหมัดยะลานธนาธรสังธนาประสิทธิ์สราวุธ แล้วก็คุณคมกิจนภาลัยนะครับทั้งหมดทั้งหมดคนนะครับสวัสดีอีกหนึ่งครั้ง
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งค่ะ
โอ้โหมาแล้วนะครับ แชมป์จากที่ญี่ปุ่น
อืม สดสดร้อนๆเลยใช่ไหมคะ
แชมป์เอเชีย
ครับ
อืมเนี่ยนะครับเดินทางกลับมาถึงวันไหนนะครับ
กลับมาถึงเมื่อคืนวันจันทร์
อืมสดสดร้อนๆเลย
ครับ ครับ
แชมป์เอเชียไปแข่งรอบนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ทีมนะครับที่ร่วมแข่งขันครับ
ทั้งหมด แปด ทีมครับ ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย คือในปีนี้สโมสรเอเชียจะมีรอบคัดเลือกก่อน
อืม ครับ
สองโซนก็คือโซนตะวันตกกับตะวันออก
อืม
เราเป็นแชมป์โซนตะวันออก
ครับ
ได้ไปเล่นในรอบสุดท้ายครับ
ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะได้ชัยชนะมาเนี่ยเราตั้งความหวังไว้ขนาดไหนคะ
ก็เราเตรียมทีมกันตั้ง แปด เดือนนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกท่านประธานสโมสรคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลเนี่ยก็ตั้งความหวังเอาไว้ว่าไปครั้งนี้อย่างน้อยต้องถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้
ค่ะ
ครับ
อืมความหวังของเราคือถึงรอบชิง
อืม
ครับ
คือถ้าได้รอบชิงเนี่ยเรียกว่าดีใจแล้ว
ก็ถึงเป้าหมายแล้ว
ถึงเป้าหมายแล้ว
ค่ะ
ครับ
อันนี้แชมป์เอเชียนะครับคุณผู้ชมย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับทีมที่เข้าไปแข่งแน่นอนแน่นอนก็จะมีระดับชั้นนำนะครับเกาหลีญี่ปุ่นอิหร่าน
เอ่อเกาหลีใต้จะไม่มี เพราะเกาหลีใต้ในฟุตซอลนี่ก็ยัง
อืม
ยังไม่ถึงในระดับแนวหน้าของเอเชีย
อืม
ก็จะมีพวกอุซเบกิสถาน
ครับ
ค่ะ
อิหร่าน ญี่ปุ่น เอ่อก็จากกาตาร์เลบานอน จีน เวียดนามที่เข้ารอบสุดท้ายไปครับ
อืมเราปราบมาหมด
ก็ในสายเราเราก็คือไปครั้งนี้เป็นแชมป์ที่แพ้ไม่เป็นครับ
อืม แพ้ไม่เป็น
นี่
ครับ
เนี่ยเนี่ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
เราตั้งใจเข้าไปเนี่ยบอกว่ารอบชิงก็พอแล้วต่างชาตินะประเทศอื่นๆเนี่ยเขามองเราเข้ามาเนี่ยเขาเขากะว่าชลบุรีบลูเวฟเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ อ้าวใครตอบธนาธร
กัปตันทีมบ้างดีกว่า
อ่ากัปตันทีมกฤษดา
ผมก็เขาก็มองว่าเราก็ เราตกรอบแรกสองครั้งครับ
ค่ะ
เออ
ที่เราผ่านมาก็รอบนี้เราเป็นแชมป์ได้ครับเขาก็มองเราว่าทีมไทยก็คงไม่มีอะไรมากครับก็
ครับ อืม
เราก็อาจจะดูถูกเรานิดนึงครับผม
มานอกสายตา
ค่ะ
ครับผม
เออ
อืมชลบุรีบลูเวฟไปแข่งมากี่ครั้งแล้วนะ
มาแข่งสองครั้งครับผม
ครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครับผม
สองครั้งแรกตกรอบแรกเลย
ครับผม
ค่ะ
ไม่เคยชนะใครก็เสมออย่างเดียว
อืม
<laughs> แล้วก็แพ้ครับ
อา
ไม่เคยชนะใคร
รอบนี้เขาก็เลยสบประมาท
ครับ
เดี๋ยวก็ตกอีกอะไรแบบนี้
อืม อืมแล้ว
สายหนักด้วยเที่ยวนี้
อืม ค่ะ
ครับ
อืม นี่นะครับ แต่รอบนี้นี่ไปถึงรอบชิงเลย อะไรมันคือความเปลี่ยนแปลงหลักที่จากตกรอบแรกเนี่ยมาเป็นแชมป์เลยครับ
ให้อาร์มมั่ง
อ่า สุภวุฒิ
ก็ ถ้าเรื่องอ่าผู้เล่นนะครับ
ครับ
เรามีผู้เล่นที่ดีเข้ามาเสริมในในปีที่ผ่านมาครับ แล้วก็มีนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเยอะมากครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่มีความคล่องแคล่วแล้วก็ไวมากครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของเล่นการเล่นทีมชาติครับ แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ได้มาอยู่กับทีมชลบุรีครับ
ครับ
อืม
คือฟุตซอลชลบุรีบลูเวฟเนี่ยเป็นสโมสร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถมีนักเตะต่างชาติเข้ามาร่วมเตะได้
ครับ
แต่ว่าหลักๆก็ดูยังเป็นของเป็นทีมชาติไทยเป็นเด็กไทยกันเป็นส่วนมากนะครับ
ก็จะมี ในระเบียบการแข่งขันเนี่ยจะกำหนดเอาไว้นะครับว่าแต่ละสโมสรเนี่ยสามารถส่งรายชื่อผู้เล่นต่างชาติได้
อืม
สองคน ก็คือจะเป็นโควต้าเอเชียหนึ่งคนนอกเอเชียได้อีกหนึ่งคน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีส่งรายชื่อเผื่อเอาไว้อีกได้อีกหนึ่งคนคือแต่ละทีมจะไม่เกินสามคน
อืม
วันแมตช์แข่งขันส่งได้แค่สอง
อืม
ค่ะ
ครับ
อืมอ้าว
อืม คือมีกำหนดโควตาไว้ ถึงแม้จะแบบผมสีทอง แต่ว่าก็คนไทยนะ ที่เราเห็นเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ อยากให้อธิบายความรู้สึกของนัดชิงหน่อยว่าแบบเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
อืม
เข้านัดชิงละ
เอาผมทองใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
เลยค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็
ค่ะ
เพิ่งได้เข้ามาอยู่กับทีมเป็นครั้งแรกด้วยครับ แล้วก็เพิ่งเดินทางไปแข่งร่วมแข่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
ค่ะ โห ตื่นเต้นไหมคะเพิ่งเข้า
อืม
ตื่น
มาเลย
ก็ตื่นเต้นตั้งแต่ร่วมการแข่งขันแล้วครับ เพราะว่า ไม่เคยมาสัมผัสเกมระระดับแบบนี้ครับ แล้วก็
ค่ะ
ถือว่าตั้งแต่ผ่านเข้ารอบแรกมาก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วครับ แล้วก็
ค่ะ
ทีมก็สามารถทำผลการแข่งขันได้ได้ดีในทุกๆแมตช์นะครับ
อืม
ก็คิดว่าแบบมันเป็นความภาคภูมิใจในส่วนตัวด้วยครับ
อืม
ค่ะ
อืม <coughs> ถามจริงตอนนั้นในทีมเนี่ยคุยกันยังไง พอผ่านรอบแรก ผ่านรอบที่สองไปปุ๊บ เริ่มมีแอบคุยกันไหมเฮ้ย ถึงแชมป์ว่ะปีนี้ถึงแชมป์มีเปล่า
มี
ณัฐวุฒิ
ดอน
ครับก็จากที่มีการประชุมมีการ ดูวิดีโอก่อนที่จะมีการแข่งขันทุกๆแมตช์ครับทางโค้ชก็บอกว่าเรามีดีพอที่จะเป็นแชมป์ครับ
อืม ก็มีคุยกันบ้าง
อืม
อืม จนไปถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วก็อันนี้เป็นวันที่เตะรอบชิงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้
ใช่ครับ
ใช่
โดนนำไปก่อนด้วย
ครับ
นาทีที่สิบหก โดนนำไปก่อน
ก็ประมาณนาทีที่สี่นาทีที่สี่ที่
โดน
อ๋อ
ห้าคือเวลาของฟุตซอลเนี่ยจะนับถอยหลัง
อืมเอานัดถอยหลังนะครับ
ครับ
อืม นี่นะครับ โดนนำไปก่อน
ก็
หนึ่งศูนย์แล้วปรากฏว่าก็ต้องไล่ตีเสมอ
ครับ ครับ
ครับ
ใครที่ดูถ่ายทอดสดเนี่ยบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าผ่านไปนะครับ ฟุตซอลเล่นทั้งหมด สี่สิบ นาทีใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
ผ่านไป สามสิบ นาทีก็แล้ว สามสิบห้า นาทีก็แล้วก็ยังตามอยู่
ค่ะ
ครับ
ยังตามอยู่
อืม
ศูนย์หนึ่ง ตอนนั้นเป็นยังไง ความมั่นใจยังมีอยู่ไหมก่อนแข่ง กับเทียบกับตอนที่
โอ้
ผ่านไปจบครึ่งแรกไปแล้วนะครับ
ธนาธร
ตอนความมั่นใจก็ถามว่ามีมีอยู่ครับความมั่นใจ เพราะว่าคือดูจากรูปเกมคือตอนนั้นเรา
อืม
เขาเรียกว่าอะไรครับคือ เรา เล่นได้ดีกว่าเขาครับเล่นได้ดีกว่า
ค่ะ
อืม
อิหร่านแล้วคือแล้วนักนักเตะอิหร่านเขาเริ่มเริ่มแบบเริ่มเหนื่อย
อืม
มากอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
แล้วความมั่นใจที่ว่าเราจะตีเสมอมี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 มากครับ
อืม อันนี้เป็นจังหวะที่ตีเสมอได้ นี่
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า คนที่จ่ายคือณัฐวุฒิ ส่งให้กับสุภวุฒิ
ใช่ ใช่
ตอนนั้นเป็นยังไงณัฐวุฒิถามคนจ่ายก่อน
ครับก็ มันเป็นเกมที่เราเล่นมาตอนแมตช์ในรอบแรกเราก็เจอกับเขาครับ แล้วเราก็เล่น power play เนี่ยครับที่ชนะเขามาในวินาทีสุดท้ายครับ เราได้ซ้อมมา หลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมการอุ่นเครื่องครับ เราก็ซ้อมในการเล่น power play นี้มาครับ มันเป็นจังหวะที่เรา ต้องเล่นใช้ผู้เล่น ห้า คนครับ
ครับ
แล้วเราได้เปรียบกว่าเขาคือเขารับ สี่ คนครับ
อืม
แล้วเราต้องใจเย็นมีสมาธิ ไม่บุ่มบ่ามไม่รีบอะครับ
อืม อืม ต้องมีสมาธิ
ในที่สุดก็เนาะเอาชนะมาได้ด้วยสมาธิ
ใช่ตอนนั้นเหลือไม่ถึงสองนาทีนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งจังหวะที่ณัฐวุฒิจ่ายไป สุภวุฒิ ตอนนั้นเห็นอะไรอยู่
ก็คือตอนนั้นผมก็ยังไม่แน่ใจว่าตำแหน่งผมคือต้องอยู่ตรงกลางครับ
อืม
แล้วจังหวะนั้นไม่รู้ผมไปอยู่ตรงนั้นได้ไงครับ ก็ ก็ยังงงๆอยู่ครับ พอดูในทีวีย้อนหลังมาก็ ก็ดีใจครับ ก็เรายิงประตูในวินาทีสุดท้ายให้ทีมตีเสมอ แล้วก็ คว้าแชมป์ในรายการนี้ได้ครับ
อืม คือตอนนั้นตำแหน่งควรจะอยู่ตรงตรงกลางสนาม
อืม
ใช่ครับ ควรอยู่ตรงกลางครับ
คอยควบคุมเกมอยู่
ใช่ครับ
ไม่ควรจะไปเตรียมยิงตรงนั้น
ใช่ครับตรงนั้นก็
คือตำแหน่งจริงๆจะต้องเป็นของสลาวุธ
เออ
คือตำแหน่งนั้นคือจะเป็นสราวุธครับที่
แล้วสราวุธ
ค่ะ
อยู่เสาสองครับ
อยู่ไหน
ก็อยู่ครับแต่ว่าพอดีเพื่อนก็มา
เพื่อนเพื่อนแย่งยิงกันแหละ
มาตัดหน้า เหมือนกันครับใครยิงก็เหมือนกัน
เออ อ้าว ก็แซวเล่นนะครับ
เออ ค่ะ
แล้วตอนนั้นพอยิงเข้าปุ๊บ กระโดดดีใจกัน
ใช่ครับ
จำได้ไหมว่าบรรยากาศเป็นยังไงคุยหรือพูดอะไรดีใจกันยังไงบ้าง
คือตอนนั้นเราก็ คือ คือตอนตีเสมอนี้เราก็ดีใจแบบสุดเหวี่ยง แล้วก็คือเราก็ต้อง อ่า มีสมาธิกับเกม เพราะยังเหลืออยู่อีก
ครับ
นาทีกว่า
ประมาณ หนึ่ง นาทีกับอีก สิบ วิครับ
อืม
คือเรายังไม่เสียสมาธิ ก็ต้องมีสมา สมาธิอยู่ในเกมก่อนครับ แล้วก็พอหลังจากจบ
อืม
อ่า ครึ่งหลังแล้วก็ต่อเวลาค่อยมาดีใจกันครับ
อ
อืม
อ่า ครับ
ืม
ค่ะเห็นเขาบอกมีอีกเรื่องที่แซวกันเห็นคุณนพจักรเล่าใช่ไหมบอกว่าโกเป็นชาวอิหร่าน
ครับ
แล้วก็แข่งกับอิหร่าน
อืม
แล้วอิหร่านก็ไปชนะอิหร่าน
ใช่
เออรู้สึกยังไงแซวอะไรกันยังไงบ้างคะว่าโกเรารู้สึกยังไงที่เอาชนะ
อืม
คือใน ส่วนของเอสซี่เนี่ยนะครับอิสมาเอลแอบบาเซียเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเป็นมือสามของทีมชาติอิหร่าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก่อน ที่จะมาร่วมกันกับทีมเราเนี่ยเขาก็จะมีทัวร์นาเมนต์คือ Asian Indoor Game ที่อินชอน เขาถูกตัดตัวออก
อืม
พอเขามาอยู่กับเราเนี่ยเขาก็เคยบอกว่าเขาอยากจะพิสูจน์ตนเองว่า เขาอะสามารถเป็นมือหนึ่งของทีมชาติอิหร่านได้
ค่ะ
แล้วก็ลงไปเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้เขาตั้งใจมาก
อืม
ค่ะ
ครับในการฝึกซ้อมเนี่ยเพื่อนร่วมทีมจะเห็นได้เลยว่าทุกทุกวันเนี่ยหลังซ้อมเนี่ยเขาจะชอบให้มายิงประตูเขาแล้วเขาจะ
ค่ะ อืม
อืม
อยากจะเซฟให้ได้
มุ่งมั่นมาก
ล้อเป้าเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อืมเอสซี่นะครับเป็นชาวอิหร่าน
ครับ
ค่ะ
เป็นคนเป็นฮีโร่ในนัดนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นคนที่เซฟจุดโทษ
คนนี้เลยอืม
ครับ
ซึ่งยากมากนะ
ก็
ฟุตซอลนี้เซฟยากมากนะครับ
ครับ
อันนี้ของเรายิงเข้านะครับ
อืม
นี่เป็นกฤษดา
อันนี้ลูกเท่าไหร่แล้วครับ
ลูกที่สอง
ลูกสองลูกที่สองครับ
อืมลูกที่สองนะครับเป็นกฤษดา
ครับ
อืมดูเซฟลูกแรก
นี่ ลูกแรกที่เขาเซฟได้เอสซี่เซฟได้ตอนนั้นเป็นยังไงความมั่นใจพอเริ่มเตะจุดโทษเนี่ยความรู้สึกยังไงบ้างกฤษดาก่อนแล้วกัน
ครับ
ผมก็รู้สึกอ่าตอนไม่กดดันอะไรแล้วครับก็เพราะในเกมเราจบด้วยการเสมอกันกับแชมป์เก่าครับแล้ว
อืม
อืม
ก็ลูกโทษนี้ก็คือเป็นเกมแบบวัดดวงกันแล้วครับว่าใครจะดีกว่ากันเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็ ไปเข้าไปยิงก็ไม่กดดันอะไรมากครับ
อืมค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งชัยชนะครั้งนี้เนาะก็พิสูจน์ความสามารถของทีมฟุตซอลไทยถามจริงๆก่อนหน้านี้มีน้อยใจไหมคะหรือแม้กระทั่งชนะมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นข่าวคราวมากนักมีงอนๆหน่อยไหมที่ไม่ค่อยมีการโปรโมท
นี่
ก็ ก็ผมว่าก็รู้สึกนิดนึงนะครับว่าทำไมไม่มีการโปรโมทนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่ไปแข่งแล้วก็มีชื่อเสียงกลับมาให้กับประเทศไทยเงี้ยครับก็แบบ
อืม อืม
น่าจะเอ่อช่วยกันโปรโมทอะไรอย่างนี้นะผมว่าก็จะ
ค่ะ
อืม
ดีครับ
เพื่อให้น้องๆรุ่นใหม่มีความฝันด้วยนะแต่ททบห้าเราออกข่าวนะคะเออ
ครับผมครับ ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ออกข่าวอยู่
แล้วถ้าไปแข่งครั้ง
ครับ
<laughs> ค่ะ
หน้าห้าเช้าข่าวดียินดีนำเสนอเ
อืม
ครับ
กาะติดนะครับเพราะว่าตอนนี้ได้กลายเป็นแบบอย่างเพราะว่าความจริงเนี่ยเด็กๆไทยส่วนมากก็เล่นฟุตซอลทั้งนั้นแหละ
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับติมริมทางด่วนข้างถนนก็กลายเป็นตัวอย่างเลยว่าไปถึงระดับที่หนึ่งของเอเชียได้ก็แสดงความยินดีด้วย
ค่ะ
ครับ
ความภาคภูมิใจเป็นยังไงบ้างให้ผู้จัดการพูดปิดท้ายนิดนึงครับ
ผมว่าเรา เล่นกีฬาเป้าหมายแรกก็คือต้องการให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
นะครับ แล้วก็อยากให้น้องๆได้ นำประสบการณ์จากรุ่นพี่ที่เล่นให้น้องๆได้ชมนะครับเอาไปพัฒนาตัวเองอย่ามองแค่ว่าเล่นเพื่อชนะ
ค่ะ
แต่เล่นเพื่อความมีสปิริต
ครับ
อืม
การมีสปิริตจะทำให้เราเป็นคนดีแล้วก็ช่วยสร้างสังคมได้ด้วยครับ
อืม
อืมครับผมเออลืมไปหนึ่งอย่างตอนนี้กลายเป็นว่าที่ไปแข่งครั้งนี้เริ่มมีต่างประเทศสนใจไปคว้าตัวไปเล่นด้วยใช่ไหมมีใครบ้างครับตอนนี้
ครับ ครับครับ ใช่ครับ ก็ตอนนี้มีติดต่อมาก็จะเป็นกฤษดาวงแก้วสุภวุฒิเถื่อนกลางแล้วก็ณัฐวุฒิหมัดยลานสามคนนะครับจะมีทั้งโกเบแล้วก็นาโกย่าโอเชียนที่เขาติดต่อ
อืม
ด้วยวาจาเข้ามาแล้วครับ
อืมคือมีทีมอาชีพจากญี่ปุ่นติดต่อมาไปแล้ว
ครับ ครับ
ถามให้เป็นแบบอย่างของน้องๆนิดนึงแล้วกันนะ
ครับ
เงินเดือนประมาณเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดได้ไป
ที่คุยปากเปล่ากันตอนนี้ก็เงินเดือนอยู่ประมาณสักสองแสนบาท
สองแสนนะครับ
ครับ
แต่ฟุตซอลอยู่ข้างถนนคนพ่อแม่อาจจะบอกว่ารีบกลับมาตั้งใจเรียนได้แล้วลูก
อืม เออ ค่ะ
ตอนนี้เงินเดือนสองแสนแล้วนะครับ
ค่ะ
ไปไกลกว่าคนเรียนเกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์
เออ
แล้วนะครับตอนนี้อ้าวเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแบบอย่างนะครับของน้องๆวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับชลบุรีบลูเวฟเป็นกำลังใจให้นะครับให้ได้แชมป์ทุกแชมป์ต่อจากนี้ไปเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมและทั้งหมดนี้คือช่วงเชิญมาคุยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมสารคดีจากกรมส่งเสริมการเกษตรกันก่อนครับ
ค่ะและก่อนอื่นนะคะขอมอบนะคะให้ทางผู้จัดการทีมเป็นผู้รับมอบนะคะบัตร His and Her Plus Point ค่ะสามารถใช้เป็นส่วนลดในการช็อปสินค้าในเครือ ไอ ซี ซี ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับครับช่วงนี้ชมสารคดีกันครับ